พีคร,ร,รับคุณจะได้พบกับสักเพลงได้ซิงคูล่าเบาเบาซิงคูล่าเบาเบาสักหนึ่งผลงานเพลงนะครับมอบปกับแขผู้มเกียรติที่อยู่ที่ทุกท่านนะครับซิงคูลาค่าเบาเบาค่ะ เบาไปแล้ว่ปเบาไปแล้วเอ้างั้กูร้องเพลงอะไรเบาๆบากูร้องดังไปเลยเยอะเลยเฮ้ยบ้าเอ้ยก็ซื้อแล้วเกินเอาเอาดังๆหน่อยของใครเดินโซนเดินเซอร์เต็มวงได้ครับสมสรชิมีชิมีลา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 มาดมมาแวะมาเวียนมาเวียนมาแวะมาดมมาดมอะไรมาดมกางเกงใน ถึงแม้ว่า<ม>เธอไม่ให้ดม,ดมก็ไม่ได้ว่าอะไรขอแตเกงในจะเก็บไว้พิจารณาอัละอลหอล่ะเเธอเรียเอาลิ้นวนวนเธอวนเอาลิ้นเรียเรียมาเรียอะไรคะมาเลียที่ซอกไขค่ค่ะทางนูน้นขวงคุณเนี่ยพวกคุณนี่โลคาสเกดต่ำมากเลยทำไมไม่เอาเพลงไทยได้ไหมขอเป็นเกาหลีได้ไหม เกาหลีอีกแล้วทำไมอ่ะชอบเกาหลีมากเลยปวเบื่อเบื่อเกาหลีเบื่อไหมอ่ะทำไมเดี๋ยวนี้ต้องมานิยมเกาหลีกันด้วยผมเป็นแฟนมันแท้เกาหลีเลยครับที่บ้านมีซีรีส์เกาหลีสี่ร้อยกว่าแผ่นโอ้โหเยอะนะฮะแผ่นหนึ่งมีประมาณสามคู่คนเกาหลีพูดจากันน้อยมากพูดยังไงยืนมุงฮี